ฉันชื่อลู่จิ้งเหวินอายุ 22 ชื่อภาษาอังกฤษคือซิต้าเรียนจบจากมหาลัยหลี่ม่านจือ ตอนนี้อาศัยอยู่คนเดียวที่ห้องเช่าในซันสุยปู้ เคยเป็นเซลล์มาก่อน ขายประกันเพิ่งจะลาออกจากงานที่ร้านขายทอง
แล้วฉันล่ะ
เธอชื่อเหอเหมยเหมยอายุเท่ากัน เป็นเพื่อนสมัยมัธยม เธออยู่กับยายที่หมู่บ้านเหมยเฮิง เธอเปลี่ยนงานไปเรื่อย ไม่มีงานมั่นคง เธอฝันอยากเป็นดารา เธอชอบนักร้องเทเลอร์สวิฟต์ทุกคนเรียกเธอว่าเหมยเหมย แต่ฉันชอบเรียกเธอว่ายายบ้อง
ดีมาก ตอบถูกหมดเลย
ให้ฉันท่องข้อมูลพวกนี้ไม่ยากหรอก ฉันกลัวว่าตอนนั้นจะตื่นเต้นแล้วจะความแตกเอาได้
ไม่ต้องห่วง เกิดเหตุผิดพลาดอะไรเราจะเตือนเธอผ่านหูฟังเอง
พวกมันโทรหาเธอหรือยัง
พูดถึงก็โทรมาพอดีเลย ฮัลโหลคุณอู มีธุระอะไรเหรอคะ อ๋อได้ค่ะ งั้นฉันจะบอกเธอให้ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าดูรูปชาโดแล้ว คิดว่าใช้ได้เลย ให้ฉันกับชาโดไปที่ออฟฟิศพรุ่งนี้
ทำดีมาก เขาน่าจะไม่สงสัย
ราคาชาโดสูงถึงขนาดนี้เขาจะไม่หวั่นไหวได้ยังไง ฉันว่าเจ้านั่นคิดไม่ถึงแน่ว่าฉันเป็นคนปั่นราคา
มีชาโดไปด้วยเธอไม่ต้องห่วงนะ ฝ่ายจราจรเพิ่งจะส่งรูปแฟนของเหยาเหยามา ทุกคนดูสิ
ช่วยขยายรูปให้ใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ
ได้เลยจัดไป
ผู้ชายในรูปเหมือนกับคุณอู่ที่ฉันเคยเจอมาก่อนเลยค่ะ
คุณอู่ที่เธอเรียก ชื่ออู่หมีเกา จำได้อาซินเคยบอกว่าแฟนของเหยาเหยาชื่อไมเคิลหมีเกาไมเคิลน่าจะเป็นคนเดียวกัน
นี่ ช่วยขยายรูปรอยสักที่มือเขาหน่อย ใช่หยงฉินเคยบอกว่า คนหนึ่งที่ฆ่าแฟนเธอมีรอยสักที่ข้อมือ
นี่ เช็คดูหน่อยว่าสองรอยสักนี่เหมือนกันไหม
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค ทุกคนดู
ตรงกัน 99.9%
เหมือนกันเปียบเลย
ดังนั้นคนคนนี้ไม่เพียงเป็นหมอดูในกลุ่มโซเชียลมีเดีย เขายังเป็น CEO บริษัทโมเดลลิ่งด้วย แล้วก็ยังเป็นแฟนของอาซิน
ผู้ชายคนนี้ น่าจะจับเหยาเหยาไปเอารังไข่
ฉันเคยไปออฟฟิศเขา เห็นแบบฟอร์มที่กรอกแล้วอยู่เป็นตั้ง น่าจะไม่ใช่แค่เหยาๆคนเดียวค่ะ
ทุกคนฟังนะ ห้ามให้อาซินรู้เรื่องนี้เด็ดขาด ถ้าคนร้ายรู้ตัว ถึงตอนนั้นจะยิ่งช่วยพวกผู้หญิงยากขึ้น อาเฟิง ชาโด จะช่วยพวกเขาได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพวกเธอแล้ว
รับทราบ
รับทราบ